อาจารย์วัดครับ คำถามข้อที่ 1นะครับ ผมชื่ออะไรครับ ผมชื่อนายอภิสิทธิ์ สารหอมครับ เรียนเอกวทบครับ รหัส 5770457 ครับ เป็นประธานเอกครับ ข้อ 2ครับ ผมเป็นคนราชบุรีครับ อยู่อำเภอบ้านโป่งครับ ข้อ 3ครับ กีฬาที่ผมชอบครับ ผมเป็นนักบาสครับ แต่ผมชอบกีฬาว่ายน้ำครับ ข้อ 4ครับ นักกีฬาที่ผมชอบ ผมชอบไมเคิลเฟลป์สครับ เขาว่ายน้ำเร็วดีครับ ข้อที่ 5ครับวิชาที่ผมชอบครับ ผมชอบวิชาสรีระครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับระบบร่างกายในตัวคนผมเลยชอบเป็นพิเศษครับ มันดูง่ายดี ข้อที่ 6นะครับ สิ่งที่ชอบในวิชาไบโอแม็กคืองานครับ อาจารย์ให้งานไปทำเยอะดีครับ ถึงจะทำไม่ทันบ้างส่งช้าบ้าง แต่ก็อย่างน้อยก็ได้ทำมาครับ ข้อ 7ครับ การประยุกต์ ผมประยุกต์ไบโอแม็กกับการเต้นครับ ผมสอนเต้นแอโรบิกไบโอแม็กมันเป็นการที่จะเคยสอนว่ามุมบาดเจ็บกับมุมไม่บาดเจ็บอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเอาไปประยุกต์ใช้ในการเต้นบ้างนะครับ แล้วก็ข้อที่ 8ครับคติประจำใจครับกำขี้เดียวกำตดครับ ข้อ 9ครับ สเปคสาวครับ ก็หน้ากลมๆครับ อวบๆเล็กๆน้อยขาวๆโอเค เขานี้โอเคแล้วครับ ข้อที่ 10ครับ ของกินที่ชอบ ผมชอบกินผัดไทยครับ ชอบที่สุดเลยครับ กินแต่ผัดไทย ข้อ 11ครับสถานที่ที่ชอบ ผมชอบที่ไหนก็ได้ครับ ที่คนเยอะๆครับ ผมเป็นสัตว์สังคมครับ 12ครับอนาคต ผมอยากเป็นมือหนึ่งประเทศไทยครับ ในการออกกำลังกาย group exercise ครับ 13ครับ ผลงานที่ผ่านมา ผมเป็นโค้ชทีมว่ายน้ำสวมทครับ เป็นผู้ช่วยโค้ชแล้วก็มาเป็นประธานชมรมว่ายน้ำครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นนายกสโมสรนักศึกษาคณะครับ 14ครับ เกมที่ชอบครับ ผมชอบ .A2 ครับเพิ่งเล่นได้สักพักหนึ่งครับ 15ครับ เพลงที่ผมชอบ ผมชอบเพลงคิดยากเลย ชอบหลายเพลงครับ แต่เพลงที่ผมชอบก็เป็นเพลงพวกพี่แอดคาราบาวครับ ผมชอบบัวลอยครับ ฟังแล้วเหมือนเพื่อนตายครับ แล้วแนวเพลงที่ผมชอบนะครับ ข้อที่ 16ก็ผมชอบแนวแบบ 80 70 ครับเก่าๆครับ ยุคเอวิสนะครับ แล้วก็ข้อที่ 17 นะครับ ความประทับใจในคณะ ผมประทับใจที่คณะที่ว่าคณะเราเล็ก และเห็นหน้ากันทุกคนครับ เลยทำให้เราสามารถจำกันได้หมดว่าใครเป็นใครครับ ก็เลยเป็นความประทับใจที่คณะครับ 18 ครับอาจารย์ที่ผมชอบ ผมชอบอาจารย์โชชัยอนันต์นาถครับ เพราะท่านลดน้ำหนักให้ผมครับ ผมเลยชอบท่านเป็นพิเศษ ข้อที่ 19 ครับสัตว์ที่ผมชอบนะครับ ผมชอบหนูแฮมสเตอร์ครับ เลี้ยงมา 10 ตัวตาย 10 ตัวเลยครับ ข้อที่ 20 นะครับ ผมอยากได้เกรดอะไรในวิชาไบโอเมคานิก ผมบอกเต็มปากเลยครับ ผมอยากได้เกรด C ครับ เอาแค่ C ก็พอครับ พอผ่านครับ ขอด้วยครับอาจารย์ ขอบคุณครับอาจารย์